มีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจเมื่อวานออกมานะเป็นตัวเลขการส่งออกของจีนที่เติบโตขึ้นท่ามกลางกระแสที่บอกว่าจีนเนี่ยอาจจะเริ่มกลับตัวแล้วนะ bottom อยู่ปีนี้นะซึ่งจริงๆผมก็เห็นด้วยนะผมมองว่า bottom ของจีนเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเราเริ่มเห็นราคาบ้านที่ไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วผมเจอเพื่อนหลายคนบอกอยากซื้อบ้านจะอยากซื้อบ้านนะครับผมยังบอกเลยว่า ซื้อเลยซื้อปีนี้เพราะว่าปีนี้น่าจะเป็นปี bottom ในความคิดผมนะ ราคามันไม่น่าจะลงมากกว่านี้มันลงมาเยอะแล้วนะแล้วตอนนี้ดูปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยที่มันทำร้ายตัวราคาบ้านมากกว่านี้แล้วเพราะตัวเจ้าใหญ่มันก็แตกไปหมดแล้วนะครับใครอยากซื้อบ้านตอนนี้หรืออยากจะ เขาเรียกว่ามีครอบครัวแล้วขยับขยายเนี่ยผมยังเพิ่งแนะนำเลยไปก็ซื้อเลยนะครับภายในปีนี้แหละน่าจะโอเคเพราะว่าปีหน้าที่จีนราคาน่าจะขึ้นแล้วนะครับล่าสุดครับอีกตัวเลขหนึ่งที่บ่งบอกเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะในจีนเนี่ยก็คือตัวการส่งออกครับกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับ boost up ขึ้นมา expand ประมาณ 1.5% นะฮะก็พูดง่ายส่งออกดีขึ้นต่างชาติเริ่มหันมาซื้อของจีนมากขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ดูแล้วเหมือนจะไปต่อได้นะฮะแล้วก็นี่คือจุดหนึ่งที่นักวิเคราะห์ก็เริ่มออกมาวิเคราะห์กันว่าหรือว่าตอนนี้จีนเริ่มหลุดออกจากจุดต่ำสุดแล้วนะเริ่มกลับตัวบ้างแล้วนะอาจจะ sideway ไปข้างๆก่อนแต่จะไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่านะฮะก็น่าสนใจแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับการที่ตัวเลขส่งออกเนี่ยมันขยับขึ้นมาติดบวกก็ยังไปสรุปทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้นะว่ามันกลับแล้วเพราะยังมีปัจจัยเรื่องของการ decouple การกีดกันการค้ากันยังอยู่อีกเยอะนะครับของสหรัฐอเมริกาแล้วของอีกหลายๆเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าจีนดำเนินนโยบายเรื่องของ geopolitics ไม่ดีก็อาจจะสุ่มเสี่ยงได้เช่นเดียวกันนั้นทั้งหมดทั้งมวลยังไม่ได้ 100% แต่ว่าภาพมันเริ่มติดบวกมากขึ้นนะฮะประมาณนี้ที่ผมเห็นในจีนนะ